มีบางคนนะครับถามผมมาว่าเฮ้ยพี่โอเดี่ยน อิกาโล่เนี่ยควรซื้อมาถาวรไหม แล้วก็ผมเองนะครับอยากจะตอบมานานแล้ว คือจะเป็นอะไรกันนะมาฟังกันมา แล้วก็ในคลิปนี้เองนะผมจะมาพูดถึงโอเดี่ยน อิกาโล่เพราะว่าก่อนหน้าที่ไวรัสโคโรนานะหรือว่าโควิดจะมีการระบาดขึ้นแบบนี้นะอิกาโล่ฟอร์มดีมาก ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่เขายิงเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีน้อยนะแต่เขาคมมาก ยิงโอ้โหแต่ละลูกเนี่ยสวยงามทั้งนั้นนะซึ่งส่วนตัวผมเองนะคิดว่าโอเดี่ยน อิกาโล่ควรจะซื้อมาหรือไม่เฮ้ยไม่ใช่ดีแมนยูนะควรจะซื้ออิกาโล่มาหรือไม่มาฟังกันนะอันนี้ของผมเองนะความคิดผมเองนะไม่ได้แบบจะลอกใครไม่ได้จะเอาใจใครนะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเช่นเดิมแล้วก็บางคนนะอาจจะบอกเฮ้ยพี่ไม่ต้องซื้อมานะหรือว่าบางคนนะอาจจะซื้อมาก็ได้แล้วแต่คุณเช่นเดิมนะมาเม้นกันเหมือนเดิมแต่ถ้าใครเกรียนใครพิมพ์ไม่มีเหตุผลมานะผมจะแบนทิ้งเหมือนเดิมนะ <laughs> มาเริ่มจากอิกาโล่เองนะถึงแม้ว่าจะอายุ30 ปีแล้วยืมตัวมาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวของลีกจีนนะครับไชนีสซูเปอร์ลีกแล้วก็จีนในตอนนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางแรงกระเพื่อมของไวรัสโคโรนานะครับเริ่มจากผมคิดว่าควรจะซื้อมาหรือไม่มันก็ควรนะครับสำหรับผมเองนะผมคิดว่าควรนะครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยมันหากองหน้ามาแทนได้ไหมก็อาจจะยังนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกที่เยอะอย่างเช่นเออร์ลิงฮาแลนด์นะโซชาเนี่ยอยากจะได้จริงแต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยฮาแลนด์นะไปซบดอร์ทมุนด์ค่าตัวโคตรถูกเพราะฮาแลนด์เองนะมีแผนอยู่แล้วไม่ได้แบบเฮ้ยกูต้องมาแมนยูอย่างเดียวนะมันไม่จำเป็นเก็บเลเวลเก็บประสบการณ์ไปนะครับแต่อิกาโล่เองนะเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์เล่นมาทั้งพรีเมียร์ลีกเล่นมาหลายลีกแล้วนะโอ้โหดูสโมสรเขาดิมีเป็น10ทีมแล้วก็แมนยูนะคือแบบความฝันของเขาซึ่งวัยเด็กอิกาโล่เก็บเงินจากการไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อที่จะมาดูแมนยูนะทุกอาทิตย์เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นการดูแมนยูนะการดูแมนยูยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยมันคือความฝันของเขานะซึ่งตอนแรกเขาเองนะไม่ได้แบบจะเชื่อว่ากูเนี่ยจะย้ายมาแมนยูนะเพราะว่าตอนแรกตอนที่อิกาโล่ค้าแข้งอยู่ที่จีนนะมีโทรศัพท์เข้ามาหาแบบเอเย่นโทรมาบอกเฮ้ยกูจะได้ไปแมนยูเหรอเนี่ยแมนยูยื่นข้อเสนอไหมกูเฮ้ยไอ้เชี่ยจริงเหรอวะตัวสั่นตื่นเต้นนะเมื่อมีข้อเสนอมาปุ๊บจากแมนยูนะอิกาโล่ทิ้งทุกอย่างจริงๆที่ลีกจีนนะทิ้งค่าเหนื่อยทิ้งเงินไปนะทิ้งกำไรตัวเองไปเพื่อที่จะมาแมนยูนั่นเองซึ่งจุดนี้เองนะทำให้ผมชอบเขามากไม่ว่าจะเป็นใจรักแมนยูนะแล้วก็พี่สาวเขาเองเนี่ยเชียร์แมนยูเช่นเดียวกันนะที่เพิ่งเสียไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะเชียร์แมนยูซึ่งผมก็แบบซาบซึ้งใจนะเวลาที่อิกาโล่ยิงเข้าอะไรเข้าเขาก็อวยพรให้พี่สาวเขานะบนฟากฟ้าไม่ว่าจะเป็นใจรักที่จะเล่นกับแมนยูนะมีแรงกระตุ้นความกระหายลงมาแป๊บเดียวด้วยบางเกมนะไม่มีบ่นสักคำเดียวแล้วก็เต็มใจนะที่จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นเองอ่ะซึ่งใจอิกาโล่ มันได้ผมเต็มๆนะได้ใจผมมาก แล้วก็บางคนนะอาจจะคิดเช่นเดียวกัน อาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้เล่นของแมนยูในตอนเนี้ยต้องมีใจที่เด็ดเดี่ยว มีใจอยากจะเล่นกับทีมเราไว้ก่อน ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมาเพราะเรื่องเงิน หวังกำไรหวังที่จะเอาเงินสูบเงินจากแมนยูนะอย่างเช่นบางคนเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อกันละกันนะก่อนหน้านี้มีเยอะมากค่าเหนื่อยเป็นหลายแสนปอนด์ต่อสัปดาห์นะแต่ฟอร์มการเล่นห่วยแตกก็มี แต่อิกาโลยอมทิ้งเงินจากลีกจีนนะเพื่อที่จะมาแมนยูเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นการยืมตัวครึ่งฤดูกาลซึ่งคุณเองนะหลังเกมอะไรก็ตามเนี่ยอิกาโลจะโพสต์ IG Story เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นการที่เขาลงมาเป็นตัวสำรองลงมาเพียงแค่ 2-3 นาทีนะเขาก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ใส่เสื้อแมนยูนะตราเครื่องแบบปีศาจแดง ตัวเนี้ยมันสำคัญกับเขาจริงๆนะมาพูดถึงเรื่องฝีเท้ากันนะซึ่งผมคิดว่าอิกาโลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อาจจะไม่เก่งเท่าเลวานอาจจะไม่เก่งเท่าอิบรานะตอน peak แต่ถ้าว่าประสบการณ์เขานะมันช่วยแมนยูได้ ซึ่งเป็นกองหน้าสไตล์คนละแบบกับมาซิยาวนะซึ่งมาซิยาวเนี่ยเป็นกองหน้าที่แบบเลี้ยงจี้ มีความรวดเร็วปราดเปรียว แต่อิกาโลเองนะมีทั้งความเร็ว มีทั้งความแข็งแกร่งความถึกควาย แล้วก็การเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยมีดีกว่ามาซิยาวนะแล้วก็มาซิยาวเนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้วกองหน้าแมนยูนับตัวเป้า แต่ทว่าโอเดียนอิกาโลเป็นตัวสำรองได้แบบไม่เคอะเขิน ไม่น่าเกลียด ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวการเล่นกับทีมนับใจที่จะสู้เพื่อทีมทุกเกมมันมีดีมากนะครับอิกาโลเนี่ยผมชอบเขามากจริงๆ มาถึงเรื่องค่าตัวกันนะครับเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์นะไม่น่าจะเกินนั้น ประมาณเท่าแดเนียลเจมส์นะครับซึ่งเจมส์เนี่ยมาจากสวอนซีซึ่งราคาก็พอๆกัน แล้วก็อิกาโลนะครับถึงแม้ว่าจะอายุ 30 ปีแล้วก็ตามเนี่ยแต่ผมชอบเขามากนะไม่ว่าจะเป็นใจ ไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าที่ไม่ได้น่าเกลียดไปกว่ามาซิยาวนะครับไปก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับการพูดถึงโอดิออน อิกาโลหรือว่าโอเดี่ยน อิกาโล่นั่นเองนะครับที่ว่าในตอนนี้แมนยูโอยเสียงหลงเลยที่ว่าแมนยูนะครับควรจะซื้อมาถาวรหรือไม่นั่นเอง อันนี้ความคิดผมเองนะครับไม่ใช่แบบมันต้องเป็นแบบนี้สิวะมันไม่จริงนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยต่างมีความคิดเป็นของตนเองนะครับซึ่งคนทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นต่างกันแน่นอนน่ะซึ่งผมนะไม่ได้จะแบบชี้นำไม่ได้จะแบบเฮ้ยคิดตามกูดีวะมันไม่ใช่เว้ยและทุกคนเองนะคิดเห็นยังไงกับโอเดียน อิกาโลมาเม้นกันนะก่อนจากกันไปเช่นเดิมฝากกดไลค์แชร์กดแชร์หากใครชอบใจเนี่ยโปรดกด Subscribe ให้กันด้วยกันละกันนะแต่ส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ